สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวแบ่งปันเหรียญหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ เป็นเหรียญยุคต้นนะครับ ออกที่วัดพระพุทธบาทเขายายหอมนะครับ ผมมีมาสามรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผมมีรุ่นอะไรมาแบ่งปันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ หรือว่ารุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญหันข้างนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นที่ระลึกสร้างอุโบสถวัดพระพุทธบาทเขายายหอมนะครับ ของหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญยุคต้นนะครับ ถ้านับในสายระบบเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นที่สามนะครับ ของหลวงพ่อทองนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ ผมมีเนื้อทองแดงผิวลุ้งมาแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ มีทั้งรอยจานแล้วก็ไม่มีรอยจานนะครับ นี่ครับ ผิวเดิมๆนะครับ เหรียญสวยๆนะครับ ผิวนี้ดุดันมากนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ เหรียญแรกนี่ครับ สวยทุกเหรียญนะครับ ผมคัดมาพิเศษนะครับ นี่ครับ ดูข้างหลังนะครับ สวยงามนะครับ เป็นเหรียญยุคต้นนะครับ ของหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ อาจจะมีเสียงฝนแทรกหน่อยนะครับ นี่ครับ รอยจานเดิมๆนะครับ นี่ครับ ใบหน้าหลวงพ่อชัดเจนนะครับ นี่คือเหรียญยุคต้นนะครับ เหรียญรุ่นที่สามนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมตลอดนะครับ นี่ครับ ราคานี่ก็ขยับต่อเนื่องนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ วัดพระพุทธบาทเขายายหอม พี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีนะครับ เหรียญรุ่นนี้เก็บตอนที่ยังไม่แรงนะครับ อย่าไปเก็บตอนแรงนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญยุคต้นๆนะครับ รุ่นที่สามนะครับ นี่ครับ ราคาก็ขยับตามกาลเวลานะครับ นี่ครับ ผมมีมาแบ่งปันห้าเหรียญนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ผมมีมาไม่เยอะนะครับ นี่ครับ ผิวเดิมๆสวยๆนะครับ ทุกเหรียญนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้สวยมากครับ นี่ครับ ผิวนี่ออกลุ้งๆสวยมากครับนี่ครับ เป็นเหรียญรุ่นที่สามนะครับ หันข้างสร้างอุโบสถนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญต่อไปกันครับ นานๆจะได้มาสักชุดนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ นี่เป็นเหรียญเสมานะครับ นี่ครับ เดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ไหว้พระบาทนะครับ งานบุญเดือนสามนะครับ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเสมาครึ่งองค์ สวยนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ เหรียญนี้มีจานนะครับ นี่ครับ จานหน้าหลังนะครับ สวยงามนะครับ เป็นเหรียญเสมาไหว้พระบาทนะครับ งานบุญเดือนสามนะครับ ผมมีผิวไฟมาสามเหรียญนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ถ้าในสายระบบเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นที่สี่นะครับ ของหลวงพ่อทองนะครับ ยุคต้นๆนะครับ ยอดนิยมนะครับ เก็บได้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ผมมีมาแค่สามเหรียญนะครับ เหรียญเสมานะครับ จานทุกเหรียญนะครับ นี่ครับ รอยจานครับ เดิมๆนะครับ จานทุกเหรียญนะครับ เหรียญเสมาไหว้พระบาทนะครับ เป็นเหรียญอีกรุ่นที่น่าเก็บนะครับ ยุคต้นๆนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ ผมแนะนำนะครับ เหรียญยุคต้นนะครับ ของหลวงพ่อทองนะครับ เก็บตอนนี้นะครับ เก็บได้นะครับ ราคายังไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับ ส่วนรุ่นที่สามที่ผมจะมารีวิวแล้วก็แบ่งปันนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเจริญพรนะครับ นี่ครับ เป็นเจริญพรบนนะครับ รุ่นแรกนะครับ ปีห้าหกนะครับ เหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อคูณเมตตาอธิษฐานจิต ปลุกเสกวัดบ้านไร่นะครับ นี่ครับ เหรียญรุ่นเจริญพรนะครับ ตัวผมเอามานี่ก็คือเป็นตัวแจกนะครับ ตอกแจกทุกเหรียญนะครับ ผิวเดิมๆนะครับ นี่ครับ นี่ได้รับความนิยมนะครับ ตัวแจกนะครับ มีน้อยนะครับ ผมมีเนื้อฝาบาทมานะครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่แตกไม่ลานนะครับ ต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้หาสวยยากนะครับ โดยเฉพาะเนื้อฝาบาทนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือเหรียญหลักอีกเหรียญแล้วนะครับ ของหลวงพ่อทองนะครับ ตอนนี้ราคานี่โอ้โหขยับต่อเนื่องนะครับ นี่ครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ หลวงพ่อทอง รุ่นเจริญพรนะครับ รุ่นแรกนะครับ เป็นเจริญพรบนนะครับ นี่ครับ เหรียญสวยนะครับ เดิมๆนะครับ อนาคตเหรียญหลักแน่นอนครับ ตอนนี้ก็เป็นเหรียญหลักแล้วนะครับ ราคานี่ขยับต่อเนื่องนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ ใครอยากเก็บยุคต้นๆเหรียญสวยๆนะครับ เหรียญผมคัดให้พิเศษนะครับ ทุกเหรียญนะครับ สวยหมดนะครับ มีทั้งต่อเก้าไม่ต่อเก้านะครับ ถ้าต่อเก้านี่จะพิเศษขึ้นไปอีกนะครับ อย่างเช่นเหรียญนี้นะครับ ตัวนี้ต่อเก้านะครับ นี่ครับ ต่อเก้าที่หัวไหล่นะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ก็จะพิเศษขึ้นไปอีกนะครับ ราคานี้ก็ขยับหนีตอกแจกธรรมดาไปอีกนะครับ ว่ากันที่ความหายากนะครับ แต่ละโค้ดนะครับ นี่ครับ สวยๆ ผิวสวยๆ เดิมๆนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ผมมีมาแค่ห้าเหรียญเท่านั้นนะครับ เหรียญเจริญพรละเอยเจริญพรบนนะครับ รุ่นแรกนะครับ วัดพระพุทธบาทเขายายหอมเนื้อฝาบาท แล้วก็เหรียญหันข้างรุ่นสามนะครับ แล้วเหรียญอีกเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญรุ่นสี่นะครับ เสมาไหว้พระบาทนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ แบ่งปันนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้หน่อยนะครับ คลิปต่อไปผมจะมีเหรียญอะไรรุ่นอะไรของหลวงพ่อทองนะครับ มารีวิวแบ่งปันคัดสวยๆมาให้นะครับ ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ